สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เรามาทำความรู้จักกับความสัมพันธ์แบบ 1 ต่อ 1 นะครับหรือ one to one relationship ในเรื่องของการเชื่อมโยงความสัมพันธ์ของข้อมูลใน table ของ database ความสัมพันธ์แบบ 1 ต่อ 1 ก็เป็นการแสดงความสัมพันธ์กับข้อมูลนะครับ ใน entity 1 ว่ามีความสัมพันธ์กับอีก entity 1 ในลักษณะที่เป็นแบบ 1 ต่อ 1 นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ สิ่งที่เราจะพบเห็นได้ในเรื่องของความสัมพันธ์แบบ 1 ต่อ 1 ก็คือยกตัวอย่างเช่น ความสัมพันธ์ของประชาชน นะครับกับหมายเลขรหัสประจำตัว บัตรประชาชนก็ต้องมี 1 คนต่อ 1 หมายเลขบัตรประชาชน ซึ่งก็จะไม่ซ้ำกันนั่นเอง หรืออาจจะพบเห็นได้ในเรื่องของนักศึกษากับรหัสประจำตัวนักศึกษา ซึ่งนักศึกษา 1 คนก็จะมี รหัสประจำตัว ที่ไม่ซ้ำกันนะครับ 1 คนก็จะมี 1 รหัส หรืออาจจะพบเห็นได้นะครับในลักษณะของ ยกตัวอย่างเช่น รถยนต์กับทะเบียนรถยนต์นะครับ รถยนต์ 1 คันก็จะมี ทะเบียนนะครับ เป็นของตัวเองนะครับ ไม่ซ้ำกันนั่นเอง จึงมีความสัมพันธ์แบบ 1 ต่อ 1 ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ใน ตารางทางด้านซ้ายมือนะครับ หรือภาพทางด้านซ้ายมือคือ entity address ก็จะมีความสัมพันธ์กับ entity customer นะครับ ในลักษณะที่เป็น ความสัมพันธ์แบบ 1 ต่อ 1 นะครับ โดยที่ customer 1 คนก็จะมี address หรือว่า ของ address ก็จะมีการเก็บนะครับในส่วนของ ID customer จาก table customer นั่นเอง และนี่ก็คือตัวอย่างนะครับของความสัมพันธ์แบบ 1 ต่อ 1 ในระบบงานฐานข้อมูลครับ ขอบคุณครับ